จะนอนแล้วยังไม่สอนธรรมะเลยขายแต่ของเสียใจมากเรื่องของมึงใจสันดาน กูไลฟ์สดสอนธรรมะตั้งแต่9 โมงเช้ายัน4 โมงเย็นมึงไม่แหกหูแหกตามาฟัง พอเวลากูมานั่งสอนธรรมะกลับมานั่งถามกูว่าทำไมไม่สอนธรรมะจะนอนแล้ว มึงจะนอนมึงก็ไปนอน เวลานอนไม่ใช่เวลาฟังธรรมไอ้สันดาน กูฟังธรรมกูสอนธรรมะตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่มานั่งฟัง พอเวลากูสอนธรรมะบอกมานั่งเสียใจไม่สอนธรรมะไอ้สันดาน เรื่องพิธีล้างดวงประเทศอินเดียตอนนี้มีจำนวนไม่น้อยกำลังทำปัญญาอ่อนไง พิธีล้างดวงปัญญาอ่อนโคตรกูจะบอกให้โคตรเปิด ถ้าการทำดวงที่ประเทศอินเดีย มีผลให้มึงสำเร็จจริงทำไมประเทศอินเดียถึงมีขอทานมากที่สุดในโลก ทำไมถึงมีคนจนติดอันดับต้นๆของโลกมึงตอบกูหน่อย แห่กันไปทำพิธีกรรมที่ประเทศอินเดียกันมากมายแต่ประเทศอินเดียไม่เจริญ มึงโดนแหกตา มึงโดนหลอกจากคนหมอดูร่างทรงในประเทศไทย แล้วเอาดวงมึงไปฝากดวงไปประเทศอินเดียเอาดวงไปล้างบรรจุดวงไปล้างที่อินเดีย มึงโดนแหกตา มึงโดนหลอก โง่ กูไม่รู้ไปทำทำหาอะไรเสียเงินแบบไม่เกิดประโยชน์เสียเงินแบบไร้สาระ
สรุปว่ามาออกรายการโหนกระแส บอกแล้วนะครับว่าตกลงไม่ใช่คนพุทธนะแต่ออกไปนับถือฮินดูแล้ว ก็พวกพราหมณ์ฮินดูนั่นแหละที่มันชอบทำพวกพิธีกรรมต่างๆและพราหมณ์ฮินดูที่ทำพิธีกรรมทั้งหลายก็เพื่อเรียกเอาลาภสักการะทั้งนั้นแล้วคนที่ไปกราบไหว้เป็นใคร พุทธทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ ดีนะคุณหนุ่มมีนักกฎหมายนั่งประกบออกรายการแล้วให้ข้อมูลความรู้ไอ้พวกพิธีกรรมที่เรียกลาภสักการะหรือค่าครูค่าพิธีค่าต่างๆ99 บาท999หรือมีขนาดรายเดือน 9,999 โอ้โห อวดอ้างว่าทำแล้วจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ ทนายบอกว่าถ้ามันไม่เป็นตามอย่างที่คุณบอกคุกนะครับจับได้นะครับจำคุก6 เดือนเลยนะครับ แล้วก็มีผู้เสียหายโทรเข้ามาบอกว่าเคยทำแล้วหลายครั้งไม่เห็นมันจะดีขึ้นเลยแถมแย่ลงอีก เคยถูกบอกให้เปลี่ยนและซื้อเบอร์โทรศัพท์ใหม่เป็นเบอร์มงคลหมดไป 69,000 และทำพิธีอะไรอีกต่างๆนานารวมๆเป็นแสนชีวิตยังไม่เห็นจะดีขึ้นมาอย่างที่บอกเลยอย่างที่ประกาศเลย จนทีมงานถามว่าจะโฟนอินเข้ารายการเลยไหมแต่ตอนนั้นคงไม่สะดวกก็ให้แค่ข้อมูลเอาไว้แต่เดี๋ยวเชื่อเถอะเดี๋ยวคุณหนุ่มกรรชัยคงตามไปเอาหลักฐานเอง ชาวพุทธไหว้พระพุทธเจ้าแต่ไปกราบไหว้บูชาฮินดูมันคืออะไรครับ ผมแนะนำว่าออกไปนับถือฮินดูกันให้หมดเลยจะได้ไม่เสื่อมเสียศาสนาเชื่ออะไรก็ไปทางนั้นพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้พิธีกรรมต่างๆการแก้กรรมไม่มีในศาสนาพุทธตัวเองสร้างกรรมไว้มากทำชั่วไว้มากแต่ไม่อยากรับผลของความชั่วก็ไปหาทางแก้ต่างๆนานาไปกราบไหว้ที่พึ่งสิ่งนอกรีต มันไม่อับอายตัวเองบ้างหรือไงนะไอ้พวกชาวพุทธขี้กากทั้งหลายเนี่ยสมน้ำหน้าแล้วที่มันทุกข์มันโดนหลอก สมน้ำหน้าแล้วที่มันจนก็พวกมึงมันขาดปัญญาขาดสติไม่รู้เหตุรู้ผลไม่ยอมรับสิ่งที่ตัวเองทำอยากได้แต่ไม่อยากเสียสมแล้วที่ชีวิตมันไม่ดีขึ้นสักทีก็เพราะกิเลสหนาปัญญาหยาบอยู่พุทธมันไม่ดีก็ออกไปฮินดูไปเลยไปเลยโง่กันนัก
อ่ะทุกคนค่ะขออนุญาตตอบคอมเมนต์หน่อยนะคะนี่คอมเมนต์ของคุณเจข้างบนเนี้ยนะคะเขามาคอมเมนต์ในคลิปที่ดิฉันพูดถึงอาจารย์เอจักรพัฒน์วันนี้ในรายการโหนกระแสไงเขาก็คอมเมนต์ดีนะคะแล้วก็ทุกคนก็มีสิทธิ์คิดแบบนี้เหมือนกันมีสิทธิ์ตั้งคำถามดิฉันเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ดีนะคะถือโอกาสให้ธรรมทานก็แล้วกันนะคะเวลามองอะไรจะได้มองกว้างๆแล้วก็ปกป้องสิทธิที่เป็นผลประโยชน์ของตัวเองนะคะจะได้ไม่ให้คนอื่นเข้ามาแบบชักจูงอุ้ยชักจูงมันใช้กับวัวกับควายนะคะมันแรงไปชักนำได้ง่ายนะคะคิดต่อให้มันลึกๆเจ๊คนนี้คอมเมนต์ดีนะคะเขาบอกว่า กินอาหารร้านนี้หมดไป 3-4 พันเพราะเห็นในสิ่งที่โฆษณาชวนชิม แต่รสชาติงั้นๆละไม่โอเคก็ครั้งเดียวต่างกันตรงไหน ก็คือจะเอาเรื่องของอาหารกับเรื่องของการเสียเงินเพื่อไปทำพิธีกรรมกับอาจารย์เอมาเปรียบเทียบกันใช่ไหมต่างกันค่ะต่างกันมากเลยถ้ามองแบบนี้คือคิดตื้นมากคิดเหมือนไม่ได้คิดนะคะคิดเหมือนไม่ได้ใช้สมองนะคะคิดเหมือน ไม่ได้ผ่านกะโหลกศีรษะ คิดเหมือนนึกคิดคาดเดาเอาเองไม่ถูกต้องนะคะ <laughs> ไม่ถูกต้องเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟังค่ะว่ามันไม่ถูกต้องยังไงคือคุณขาเวลาที่คุณจะไปทานอาหารเนี่ยเขามีระเบียบนะคะมีกฎหมายมีข้อบังคับเยอะแยะนะคะที่ เขาให้สิทธิ์ในการคุ้มครองผู้บริโภคแบบเรานะคะเขาคุ้มครองสิทธิ์ของผู้บริโภคนะคะเช่นในเมนูราคาที่มาของวัตถุดิบอะไรใดๆต้องชี้แจงได้หมดนะคะถ้าเราแบบสงสัยว่าทำไมอาหารเมนูนี้จานนี้แพงจังเราสามารถทักท้วงได้ถามได้ถึงแหล่งที่มาของวัตถุดิบได้อย่างกรณีเจ๊ไฝ นะคะที่เป็นข่าวเป็นข่าวที่โดนปรับไปไงคะมันมีกฎหมายคุ้มครองสคบทำงานนะคะเช่นถ้าสมมุติว่าราคาในเมนูกับราคาที่เช็คบิลหลังทานไม่ตรงกันมีกฎหมายคุ้มครองค่ะ นะคะฉะนั้นจะเอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้ถ้าเราจ่ายเงินทานอาหาร 3-4 พันนั่นแปลว่าเราต้องได้ทานอาหารในปริมาณหรือในคุณภาพที่มันเหมาะสมกับราคา ที่เราจ่าย นะคะ แล้วอาหารที่เราทานยังไงเราได้ทานแน่นอนซึ่งต่างกับเรื่องของความเชื่อนะคะไม่เหมือนกันและไม่เหมือนกันยังไงเดี๋ยวดิฉันจะ เอาข้อกฎหมายมาพูดให้ฟังเลยเอาข้อกฎหมายมาพูดให้ฟังเลยถ้ามองไม่เห็นภาพแล้วไม่เข้าใจคือมันเคยมีเคสประเด็นเรื่องความเชื่อแบบนี้แหละค่ะคุณขามีเคสเรื่องความเชื่อนะคะเรื่องการทำน้ำมนต์การทำน้ำมนต์เพื่อรักษาโรคแล้วก็เก็บเงินค่าน้ำมนต์ไม่กี่บาทนะคะเนี่ยฟ้องร้องกันจนถึงศาลฎีกาค่ะคุณขาเนี่ยฎีกาเลขที่ 2746/2530 นะคะเดี๋ยวเอาคำพิพากษาศาลมาอ่านให้ฟังเลยเขาบอกว่างี้ค่ะ นะคะจำเลยทั้งสองทำน้ำมนต์ให้แก่ประชาชนโดยอ้างว่ารักษาโรคได้และเก็บเงินจากประชาชนที่มารับน้ำมนต์ไปคนละ12 บาท ปี 2530 12 บาทเยอะนะมึงบอกก่อนเป็นค่าครูนะคะ ซึ่งจำเลยทั้งสองก็รู้ว่าน้ำมนต์นั้นไม่ใช่ยารักษาโรค แต่จำเลยทั้งสองกลับอวดอ้างว่าเด็กชายวอ นะคะบุตรของจำเลยทั้งสองเป็นอาจารย์น้อย เป็นคนมีบุญเทพให้มานะคะเกิดทำนองว่าเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ ทำให้ประชาชนหลงเชื่อว่าน้ำมนต์นั้นศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคได้อันเป็นการหลอกลวงประชาชนเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินการกระทำของจำเลยทั้งสองจึงเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน มันไม่ได้จบแค่ว่ามึงเสียเงินแล้วก็มึงก็ไม่ต้องคิดต่ออะไรถ้าสมมุติว่าเขาเคลมมึงอย่างเงี้ยมึงไปทำพิธีล้างดวงกับมันเนี่ยมึงไปทำพิธีล้างดวงที่มันเอาน้ำดูให้ดีนะคะลูกศิษย์สังเกตให้ดีนะสังเกตน้ำให้ดีนะมันพูดเหมือนจะชวนให้มึงอึ้งว่าทำไมน้ำที่มันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ผ่านเทพมามีเทพอยู่ในน้ำแล้วเทพจะอยู่ในดวงพวกมึงเนี่ยลาดลงไปเพิ่มออกมาเป็นสีดำมันบอกว่าให้มึงสังเกตน้ำให้ดีทั้งที่มันก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำเนี่ยที่มันเป็นสีดำเพราะว่ามันผสมสีมันย้อมสี มันสามารถทำให้มันเป็นสีดำได้ แต่มันย้ำเพื่อให้พวกมึงดูเพื่ออะไรให้พวกมึงเกิดความอัศจรรย์ใจไงว่าทำไมอยู่ดีๆน้ำจากสีขาวกลายเป็นสีดำแล้วพวกมึงก็ไม่รู้ที่มาที่ไปพวกมึงก็เชื่อกันทันทีเลยว่าโอ้ยศักดิ์สิทธิ์มากโอมศักดิ์สิทธิ์โอมศักดิ์สิทธิ์โอมศักดิ์สิทธิ์ อย่างเงี้ยมึงเข้าใจผิดไหม มึงเข้าใจผิดไหมหรือถ้ามันมีการอวดอ้างสรรพคุณอะไรใดๆที่มันเกินจริงว่าทำพิธีกรรมนี้แล้วจะประสบความสำเร็จเหมือนที่มันไปถ่ายอีห้องของแอดมินมันน่ะคอยคุยกับพวกคนที่จะมาติดต่อผ่านแอดมินไงต้องผ่านแอดมินไงรับเคสดูดวงเอา500 บาทอะไรใดๆก็ว่าไป โอแอดมีการถ่ายเบื้องหลังโอแอดมินดีใจกันใหญ่วันนี้เพราะว่ามีคนแบบเนี่ย ทักเข้ามาเยอะมากหลังจากทำพิธีล้างดวงแล้วขายที่ไม่ได้ก็ขายที่ได้ประสบความสำเร็จมันคือโฆษณาชวนเชื่อไหมคำถามมันคือโฆษณาชวนเชื่อไหมถ้าโฆษณาชวนเชื่อแล้ว คนก็เชื่อแล้วไปทำพิธีกรรมแล้วมันไม่ได้ ถ้าสมมุติว่า มีคนฟังในไลฟ์ไม่รู้แหละคุณอาจจะพูดโน้มน้าวอาจจะพูดเชิญชวนเพื่อให้คนมีความเข้าใจได้ว่าถ้าทำพิธีกรรมกับคุณแล้วไม่ว่าจะปรับฐานดวงเอ่ยไม่ว่าจะล้างดวงฝากดวงหรืออะไรแล้วชีวิตดีขึ้นได้โชคได้ลาภจริงๆแล้วเขาไม่ได้อย่างเงี้ยคำถามคืออันนี้เป็นคำถามนะว่ามันเข้าข่าย ฉ้อโกงประชาชนไหมคะเข้าข่ายไหม เหมือนกับอีอ้างว่าทำน้ำมนต์รักษาโรคได้แล้วสุดท้ายมันรักษาไม่ได้เนี่ยอันนี้ดิฉันตั้งคำถามนะว่าคุณก็ต้องตั้งคำถามกันว่ามันเข้าข่ายหรือเปล่า ก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมคะคุณก็ต้องตั้งคำถาม ไม่ใช่ไม่ตั้งคำถามใช่ปะล่ะ มันไม่ได้จบแค่ว่า เสียเงินหลักหมื่นแล้วไม่ได้อะไรก็ช่างมันแบบนี้มันได้เหรอคะ ก็ต้องถามว่าถ้าสมมุติไม่สำเร็จอย่างโยนไปในรายการเนี่ยวันนี้เขาถาม พี่ อะไรอ่ะพี่หนุ่มเขาถามว่าถ้ามีคนเขาอยากได้เงินคืนนะให้คืนไหม ถ้าสมมุติเขาไม่สำเร็จเขาขอคืนได้ไหมถ้าขอคืนแล้วให้ได้ก็ต้องคืนเขา ถ้าพี่พุทธเขาถามว่าคนที่เขา เอาจ่ายค่า อะไรอ่ะเบอร์จากจักรพรรดิอะไรไปอ่ะ 6-7 หมื่นอย่างเงี้ยถ้าเขารู้สึกว่าเขาบูชามาแล้วหลายปีก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยเนี่ยเขาขอเงินคืนได้ไหม ถ้าให้คืนได้จบไม่ว่ากันแต่ถ้าไม่ให้คืนน่ะ แต่ถ้าไม่ให้คืนน่ะ แล้วเขาไปร้องเรียนขึ้นมาทำยังไงมันต้องคิดต่อไปค่ะมันไม่ได้จบแค่นี้เจ๊เอ้ยฝากไว้ข้างบนแค่นี้แหละ